ครับบทต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกราฟ ของสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปร นะครับ สมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรคำว่าเชิงเส้นนี่นะ แปลว่า เมื่อเอามาวาดกราฟนะครับสมการประเภทนี้เมื่อเอามาวาดกราฟ นะเราจะได้กราฟออกมาเป็นเส้นตรง นะครับเราจะได้กราฟออกมาเป็นเส้นตรงนะครับ นะสองตัวแปรที่ว่า นะบนแกนพิกัดฉากนะครับนะในระนาบพิกัดฉากอันนี้นะครับ ก็เป็นระหว่างตัวแปร x กับตัวแปร y นะครับ นะ อย่างสมการนี้ โอเค มันเป็นสมการใช่ไหมครับงั้นก็ต้องมี2ข้างแหละนะมีเท่ากับแล้วก็มี2ข้าง นะครับโอเค ในการที่จะมีกราฟเป็นเส้นตรงได้นะครับในการที่จะมีกราฟเป็นเส้นตรงได้ตัวสมการนั้นนะครับ จะต้องเป็น พหุนามดีกรี1ต้องเป็นพหุนามดีกรี1เท่านั้น โอเคจำเรื่องการดูดีกรีของพหุนามได้ไหม นะมันก็จะดูดีกรีของเอกนามเทอมย่อยๆ แล้วดูว่าเอกนามเทอมไหนที่มีดีกรีสูงที่สุด นะครับดีกรีของพหุนามก็จะนับตามดีกรีสูงสุดนะครับเอาล่ะ เรามาดูนะครับเทอมนี้ดีกรีอะไร เทอมนี้เป็นเอกนามดีกรี1นะเพราะมัน x กำลัง1เทอมนี้ล่ะก็เอกนามกำลัง1เทอมนี้เทอมตัวเลขธรรมดาที่ไม่ใช่0เทอมตัวเลขธรรมดาที่ไม่ใช่0ตัวเลขทุกตัวที่ไม่ใช่0ถือว่าเป็นดีกรี0ทั้งหมด ดังนั้น นี่เอกนามดีกรี1นี่เอกนามดีกรี1นี่เอกนามดีกรี0เมื่อมองทั้งหมดตรงนี้เราจึงเรียกมันว่าเป็น พหุนาม นะ ดีกรี1นะครับดีกรีสูงสุดเป็น1นะครับงั้นตัวนี้นะครับ เขียนกราฟได้เป็นเส้นตรง นะครับ ลองนึกถึงอันนี้สิ ถ้าอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นสมการนะเนี่ยเป็นสมการ เราลองมาดูก่อน ตรงนี้เป็นอะไรเป็นเอกนามดีกรี1นะเป็นเอกนามนะครับเอกนามดีกรี1แล้วตรงนี้ล่ะตรงนี้เป็นเอกนามดีกรี2เทอมตัวเลขตรงนี้เป็นเอกนามดีกรี0ดังนั้นถ้ามองรวมกันทั้งหมด ทั้ง3เทอม เราจะเรียกว่าเอกนามก็ไม่ได้แล้วถูกไหมครับก็ต้องเรียกว่าเป็นพหุนามละ นะเป็นพหุนามดีกรีอะไร ถ้าตัวนี้ก็เป็นพหุนามดีกรี2นะครับ แสดงว่าตัวนี้กราฟของมันไม่ใช่เส้นตรงแล้วครับ นะตัวนี้กราฟของมันเนี่ยออกมาเป็นพาราโบลา นะครับนะถ้าจะเป็นเส้นตรงต้องเป็นพหุนามดีกรี1นะครับ ลองมาดูตัวนี้บ้าง นี่เป็นสมการอยู่แล้วนะครับ เทอมนี้ถ้าเขียนกันจริงๆก็คืออย่างนี้ถูกไหม1ส่วน 2x ลบ1ส่วน 3y เท่ากับ 1 เทอมนี้ครับ x กำลัง 1 เห็นไหม ดังนั้นตัวนี้เป็นเอกนามดีกรี 1 ตรงนี้ y ก็กำลัง 1 ตัวนี้เป็นเอกนามดีกรี 1 ตรงนี้คือเทอมตัวเลขธรรมดา อันนี้คือเทอมเอกอันนี้ก็คือ ดีกรี 0 แต่เมื่อมองทั้งหมดทั้ง 3 เทอม มองทั้งหมดแล้ว เราไม่สามารถเรียกว่าเอกนามได้แล้วถูกไหมครับ เราก็ต้องเรียกว่าเป็นพหุนาม ตัวนี้ก็เป็นพหุนามดีกรี 1นะครับ เป็นพหุนามดีกรี 1ดังนั้นตัวนี้ถ้าวาดกราฟก็จะได้กราฟเป็นเส้นตรง นะครับ ทีนี้ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปเจอ มันแอบแฝงมานะครับ มันแอบแฝงมานะดูผิวเผินมันไม่น่าจะใช่เส้นตรงนะ แต่ว่าพอเราลองยุบ ลองกระจายลองยุบดูแล้วเนี่ยทำให้อยู่ในรูปสำเร็จแล้ว เราอาจจะเจอว่ามันเป็นดีกรี 1ก็ได้ นะซึ่งถ้าอย่างนั้นก็แปลว่ามันก็เป็นเส้นตรงแหละ อ่ะอย่างเช่นอันนี้ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองอันนี้เอา2คูณแจกแจงเข้าไป โอเคงั้นตัวนี้หักกับตัวนี้ไป ครูหมีย้ายลบ 8y ไว้ฝั่งนู้นนะครับ ลบ 12x บวก 8y ย้ายลบ 10 ไว้ฝั่งนู้นนะครับ บวก 19 เท่ากับ 0สังเกต อันนี้เป็นเอกนามดีกรี 1 อันนี้ก็เอกนามดีกรี 1 ถูกไหมเพราะ x กำลัง 1 y ก็กำลัง 1 ตรงนี้เป็นเอกนามดีกรี 0 เมื่อมองหมดทั้ง 3 เทอมก็ต้องเรียกว่าเป็นพหุนามแหละ อันนี้เป็นพหุนามดีกรี 1 แปลว่าตัวนี้ก็ได้กราฟเป็นเส้นตรงเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ได้กราฟเป็นเส้นตรงเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างเพิ่มเติมครับนะ เพื่อจะแยกแยะให้ได้ว่าสิ่งที่เขาให้มานั้นน่ะจริงๆแล้วมันเป็นเส้นตรงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับในไฟล์ต่อไป